สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC เช้าวันนี้วันที่ 22 สิงหาคม 2565 ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับผม เป็นคลิปแรกของวันนะครับ เป็นคลิปแรกของวัน วันนี้ผมก็จะมีข้อมูลมาแจกแม่สูตรนะครับ แม่สูตรเลขดับ 2 ตัวล่างนะครับผม เลขคู่ดับ 2 ตัวล่างนะครับ สถิติก็ 46 47 งวดได้นะครับผม ยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุด หลักการวิธีคิดคำนวณก็ไม่ต้องคิดให้ยากนะครับ ผมคิดให้แล้ว เพียงแต่เพื่อนๆไปเทียบดูเท่านั้นเองนะครับ ว่าแต่ละงวดจะได้เลขดับ 2 ตัวล่างเลขอะไรนะครับผม สูตรนี้ไม่ต้องคิดให้ยุ่งยากนะครับ ผมคิดไว้ให้แล้วนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆนะครับ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 1 09 2565 ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุดนะครับ หวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกัน ให้เข้าใจตามนี้นะครับผม อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับผม ก็วางให้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขเด่นบนเท่านั้นนะครับ ถ้าลงล่างถือว่าผิดนะครับผม งวดที่ผ่านมาให้ไว้อยู่ที่ 02359 นะครับ 02359 ก็ 35 ไปบนนะครับสำหรับ 2 นี้ลงไปล่างนะครับสำหรับสูตรนี้เข้าบนแค่ 2 ตัวนะครับ จาก 5 ตัวเข้าบนแค่ 2 ตัว และก็บ่อยครั้งนะครับที่มีติดไปล่างด้วยนะครับสำหรับสูตรนี้ ประจำงวดวันที่ 1 09 2565 ให้เด่นไว้อยู่ที่ 158 158 นะครับสำหรับสูตรนี้น่าจะมีติดบน 1 ถึง 2 ตัวนะครับผมสำหรับ 09 03 นะครับก็เป็นเด่นรองนะครับ เป็นเด่นรอง ก็เลขรองก็มีสิทธิ์มาได้เหมือนกันนะครับ มีสิทธิ์มาได้เหมือนกัน แต่ที่ชนแล้วผมทำ2สูตรนะครับ2สูตรนะครับ2สูตรมันจะชนกันอยู่ที่158นะครับ สูตรนี้ผมทำ2สูตรนะครับผมก็เอามาแมทกันนะครับผม ว่าเลขไหนควรหนักควรเบานะครับสำหรับสีแดงควรหนักนะครับสีแดงควรหนักสำหรับสีฟ้านี้ ก็ติดไว้นิดๆนะครับผมติดไว้นิดๆอันนี้ชนแล้วไม่หนีนะครับงวดที่ผ่านมา ให้ไว้อยู่ที่469นะครับถ้าจำไม่ผิด469ก็4ไปเข้าล่างนะครับงวดที่ผ่านมา สำหรับงวดวันที่109 2565นะครับให้ไว้อยู่ที่249นะครับ249หรือว่า4จะยังมาอีกก็ไม่รู้นะครับผมมันก็ติดตามทำตามสูตรนะครับมันชนอยู่แค่นี้249นะครับผมชนอยู่ที่249มาถึงแล้วนะครับหัวใจหลักของคลิปนี้นะครับเลขดับ2ตัวล่างนะครับไปกลับนะครับผม หลักการวิธีใช้นะครับให้เทียบหลัก หน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างสูตรนี้ จะว่าเลขดับมันก็ไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าเป็นเลขที่ไม่มาด้วยกันเท่านั้นนะครับผม เป็นเลขที่ไม่มาด้วยกันนะครับถ้าหลัก10ล่างเป็นเลข0เราก็จะได้เลขดับ เลขที่ไม่มาด้วยกัน2ตัวล่างก็คือ2กับ4อย่างนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านก่อนหน้านั้นนะครับหวยล่างก็คือ14นะครับ14หลักหน่วยล่างก็คือ4เราก็จะได้คู่ดับล่างก็คือ2002นะครับ2มาล่างแต่0ไม่มาด้วย อะไรประมาณนี้นะครับผม สูตรนี้ เดินมาแล้ว46 47งวดติดๆนะครับผมแต่ละงวดจะให้ดับอยู่แค่1หางเท่านั้นนะครับผม ถ้าผมแจกทุกสูตรนะครับเพื่อนๆก็จะได้ครบ10หางนะครับผม บางสูตรผมก็แจกไปแล้วนะครับผมบางสูตรผมก็แจกไปแล้ว งวดวันที่109 2565นะครับหลักหน่วยล่างคือ2นะครับ06เป็นเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับ ไม่น่าลงทุนที่2ตัวล่างนะครับ0660นะครับผม อันนี้คือ คิดคำนวณได้ ใหม่ๆผ่านการใช้งานแค่งวดเดียวนะครับ46งวดคือผมทำย้อนหลังนะครับผมงวดที่ผ่านมาผมก็ใช้งานจริงนะครับ0220ไม่มาที่2ตัวล่างนะครับไม่มาด้วยกันนะครับผมงวดที่ผ่านมาดับผ่านเอาอยู่นะครับผม อันนี้จะเป็นดับคู่โต๊ด3ตัวบนประจำงวดวันที่1 09 2565นะครับผม8กับ9ไม่มาด้วยกันที่10หน่วยบนนะครับผมก็เลยทำ ดับคู่โต๊ดไปเลยนะครับ089 189 289นะครับ389 489 589นะครับผม จริงๆก็ดับ6ประตูได้นะครับผมดับ6ประตูได้ แต่หัวใจหลักๆก็คือ8กับ9ไม่มาด้วยกันที่10หน่วยบนนะครับผม สูตรนี้ก็เดินดีนะครับเดินดี อันนี้ก็ดับโต๊ด3ตัวบนเหมือนกันนะครับ5กับ6ไม่มาด้วยกันที่10หน่วยบนนะครับ เมื่อกี้ผมบอกบนหรือล่างนะ อันนี้10หน่วยบนนะครับไม่มาคู่กันนะครับ10หน่วยบนนะครับโทษทีผมพูดผิดนะครับผม อันนี้ก็ดับคู่โต๊ด3ตัวบนนะครับ5 6ไม่มาด้วยกันที่10หน่วยบน เดินดีนะครับสูตรนี้ก็เดินดีนะครับผม อันนี้ก็ดับคู่โต๊ดเหมือนกันนะครับ7 9ไม่มาด้วยกันที่10หน่วยบนนะครับ7 9สูตรนี้เดินมาแล้ว136งวดติดๆยังไม่หลุดนะครับผมยังไม่หลุด เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับภาพนี้นะครับผมภาพนี้ ผมลงให้ผมว่าจะเปลี่ยนภาพก็ เพื่อนๆคุ้นหูคุ้นตากับภาพนี้ไปแล้วนะครับผมก็เลยไม่กล้าเปลี่ยนภาพนะครับผม3ตัวบนสูตร A นะครับ3ตัวบนสูตร A อันนี้ชุดเต็มนะครับยังไม่ได้ตัดดับให้นะครับยังไม่ได้จัดหลักอะไรให้นะครับผม ที่ผมเอา1นำหน้าไม่ใช่ว่า1เด่นหลักร้อยนะครับ เป็นการง่ายในการจับตัวเลขของผมนะครับผม ถ้าจะไปเรียงตามหลักตามอะไรผมจะจับเลขไม่ครบนะครับผม จะสับสนผมก็เลยทำให้มันง่ายๆสำหรับผมเท่านั้นนะครับผม เพื่อนๆก็ไปจัดหลักกันเอาเองนะครับผม ถ้าเด่น2นะครับเด่น2ก็จะประมาณนี้นะครับสูตร A นะครับสำหรับสูตร B ผมลงให้แล้วนะครับคลิปก่อนหน้านะครับอันนี้เป็นสูตร A นะครับผม ยังไม่ได้ตัดดับให้นะครับผม ถ้าตัดดับเสร็จอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาลงให้อีกทีนะครับผมจะผ่านไม่ผ่านก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าติด4นะครับเด่นเลข4นะครับก็จะมี4 5 7 4 7 8 4 7 9อันนี้ติดดับนะครับ7กับ9ไม่มาคู่กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบจริงๆก็เอา4มาวางไว้ตรงกลางนะครับขั้นกลางเอาไว้นะครับผม ก็จะเป็น7 4 9อะไรอย่างนี้ได้นะครับ7กับ9ไม่มาด้วยกันที่10หน่วยบนนะครับผม4 6 8 4 6 9 4 8 9นะครับผมถ้าเด่นเลข4นะครับผม อันนี้เป็นเลขดับ2ตัวบนไปกลับนะครับผมก็ อันนี้เลขดังนะครับ6776นะครับผมให้ดับไปเลยนะครับน่าจะดับผ่านเอาอยู่นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็เบาๆได้นะครับอยากจะให้เบานะครับ6776นะครับผมเคยซื้อลอตเตอรี่5ใบ10ใบนะครับอยากให้ลดเหลืออยู่ใบ2ใบนะครับผมสำหรับเลข6776นะครับผม อันนี้ดับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ล่างก็มี6776นะครับผม อันนี้คือดับล่างนะครับอันนี้28 29 49นะครับ อันนี้ไม่ค่อยแจ่มนะครับ28 29 49ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมลงให้หรือยังนะครับ ก็เผื่อคนเข้ามาดูใหม่ๆไม่เห็นนะครับก็เลยเอามาลงซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นเลขดับแต้มรวม2ตัวบนนะครับรวม2ตัวบนนะครับผม งวดก่อนให้ดับแต้ม0นะครับงวดก่อนให้ดับแต้ม0นะครับผมงวดนี้ ให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม2นะครับดับแต้ม2ตัวบนนะครับผม อันนี้ดับคู่โต๊ด3ตัวบนนะครับ4กับ9ไม่มาด้วยกันที่10หน่วยบนนะครับผม4นะครับผมอันนี้ก็ติดดับแต้มนะครับอันนี้ติดดับแต้มแต้ม2นะครับผม ผมก็ให้แต้ม2ดับบนนะครับผมแต้ม2อันนี้ก็ติดแต้มดับด้วยนะครับจึงมั่นใจว่า4 9 9ไม่น่ามาแน่นอนนะครับผม4กับ9ไม่มาด้วยกันที่10หน่วยบนนะครับทำดับโต๊ดไปเลยนะครับ0 4 9 1 4 9 2 4 9นะครับผม อันนี้4กับ7นะครับผมไม่มาด้วยกันที่10หน่วยบนนะครับผม4กับ7ก็จะได้0 4 7 1 4 7นะครับทำ คู่ดับโต๊ดนะครับผม อันนี้6กับ7นะครับ6กับ7ไม่มาด้วยกันที่10หน่วยบนนะครับผม ทำคู่ดับโต๊ดก็จะมี2 6 7ติดเลขดังเขานะครับผม2 6 7ติดเลขดังเขาด้วยนะครับผม ก็จะได้0 6 7 1 6 7 2 6 7 3 6 7 4 6 7ถึง9นะครับผม ดับคู่โต๊ด3ตัวบนนะครับผม อันนี้จะเป็นแต้มดับ2ตัวล่างนะครับให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม0นะครับแต้ม0ใครไม่รู้เลขแต้มนะครับก็ให้ดูตามนี้นะครับ0 3 1บวก2ได้3นะครับ6บวก7ได้13นะครับก็คือแต้ม3นะครับผม8บวก5ก็จะได้13เหมือนกันนะครับก็คือแต้มดับ2ตัวล่างนะครับงวดที่ผ่านมาให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม0เหมือนกันนะครับงวดนี้ให้ดับแต้ม3นะครับ แต้มบนให้ดับแต้ม2นะครับ งวดนี้ไม่ตรงกันครับไม่ตรงกันนะครับผม ไม่ตรงกันงวดก่อนให้ดับตรงกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้ จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม คลิปนี้น่าจะดูได้วันที่22นะครับวันที่22นะครับผม สวัสดีครับผมไปก่อนนะครับ